แฟนนางงามน่ารักที่สุดค่ะ ถ้าไม่มีแฟนนางงามไม่มีไม่มีตัวแอนวันนี้ค่ะ เป็นครอบครัวที่สนับสนุนแล้วก็เป็นพลังบวกให้แอนมากๆเลยค่ะ แล้วมีบางครั้งที่เขารอทั้งวันน่ะ เพื่อที่จะมาเจอเราหรือว่าไปส่งเราแล้วแบบ <laughs> สงสารเขาอยู่ใน airport ทั้งวันมันก็น่าเบื่อมันก็ร้อนด้วย ใช่ค่ะแฟนคลับที่เวียดนามน่ารักมากๆเลยแล้วก็แอนเคยอยู่ที่เวียดนามตอนแอนเป็นเด็กใช่ไหมคะเหมือนกลับไปบ้านที่สองมากๆแบบไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเยอะขนาดนั้นก็ไปเจอเพื่อนบ้างแต่ว่าจริงๆอ่ะที่แอนไปเวียดนามเพราะว่าแอนไปงานแถลงข่าวของ Katie Couture ที่เป็นแบรนด์ wedding ที่เขาจะมีเอ่อแฟชั่นโชว์ที่ แอล เอ ในเวลาตุลาค่ะก็เดี๋ยวช่วงเวลานั้นก็จะไปไปเดินให้เขา
อือหือไม่ได้กลับไปเวียดนามนานมากนานไหม
ประมาณสิบกว่าปีค่ะใช่แล้วมันไม่ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยทุกอย่างเหมือนเหมือนเดิมเพื่อนก็เหมือนเดิม
อืมก็คือยังมีโอกาสได้แวะไปหาเพื่อนๆเราคิดไหมว่าจะแบบจะมีคนไปรอรับอะไรขนาด
<laughs> ใช่ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้คิดเลยค่ะจริงๆแอนแอนก็นึกว่าอาจจะแบบสองสามคนแต่ว่ามาเป็นแบบเป็นกวนใหญ่มากเลยเขาน่ารักเขาก็เอารูปมาให้นู่นนี่ก็น่ารักค่ะ
แฟนนางงามเราเหนียวแน่นเนาะ
แฟนนางงามน่ารักที่สุดค่ะถ้าไม่มีแฟนนางงามไม่มีไม่มีตัวแอนวันนี้ค่ะเป็นเป็นกรุ๊ปเป็นครอบครัวที่สนับสนุนแล้วก็เป็นพลังบวกให้แอนมากๆเลยค่ะ
เอาจริงๆไม่ใช่แค่แบบแฟนในไทยเนาะต่างชาติเขาก็พร้อม support เราสุด
ใช่ ใช่ค่ะแล้วทุกครั้งที่แอนเดินทางไปต่างประเทศคือแอนช็อกตลอดเวลาเพราะว่าไม่เคยคิดว่าจะมีคนมารับที่ airport แต่ว่ามีแบบมาเป็นเยอะมากเลยค่ะ
ๆซึ่งปกติเราบอกบอกกล่าวใดๆผ่านโซเชียลแล้วไหมว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางไปนู่นไปนี่
แอนไม่เคยบอกเองเพราะว่าบางครั้งเราแบบทางงานไม่อยากให้เราประกาศใช่ไหมคะแต่ว่าทีมอาจจะไปบอกว่าโอเคเดี๋ยววันนี้จะเดินทางไปตรงนี้แต่ว่าไม่บอกเวลาแล้วมีบางครั้งที่เขารอทั้งวันน่ะเพื่อที่จะมาเจอเราหรือว่าไปส่งเราแล้วแบบ <laughs> สงสารเขาอยู่ใน airport ทั้งวันมันก็น่าเบื่อมันก็ร้อนด้วยอืม
แค่นี้ก็ชื่นใจเลยเนาะจริง
ใช่ค่ะมาแค่สองคนแอนก็ happy แล้วค่ะ
ๆเออเพราะเอาจริงๆทุกคนที่แบบรอไปส่งเราหรือรอเจอเราเนี่ยเขาอยากแค่แบบว่าทักทายใดๆใช่ไหม
อืมใช่ค่ะแค่นั้นแค่อยากเจอบางคนก็ไม่ได้อยากถ่ายรูปด้วยซ้ำ <laughs> แค่อยากเจออยากสวัสดีแค่นั้นใช่ค่ะน่ารักมากค่ะ